สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับดิฉันฟ้าใสปล้องเกิดในชั่วโมงพลิกชีวิตกับรายการฮวงจุ้ยพลิกชีวิตค่ะพบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะเวลาเที่ยงถึงบ่ายโมงทางช่อง New Vision แห่งนี้ค่ะโดยคุณผู้ชมสามารถรับชมทุกรายการของช่อง New Vision ของเราได้ทางระบบจานดาวเทียม PSI ช่อง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ค่ะและทางระบบอินเทอร์เน็ตค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท newvisionchanneltv ค่ะวันนี้ค่ะในช่วงนี้ก็ใกล้กันแล้วนะคะกับช่วงเทศกาลวันแห่งความรักหรือว่าวันวาเลนไทน์นะคะที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ค่ะดังนั้นค่ะวันนี้ค่ะในรายการฮวงจุ้ยพลิกชีวิตของเราเราก็จะมาพูดคุยกันถึงการปรับฮวงจุ้ยที่จะส่งเสริมความรักส่งเสริมให้ชีวิตคู่ราบรื่นหรือว่าสำหรับคนโสดคนที่ยังไม่มีแฟนจะทำยังไงปรับตรงไหนให้เจอเนื้อคู่ให้เจอคนที่รักให้มีแฟนค่ะวันนี้ค่ะดิฉันอยู่ร่วมรายการกับอาจารย์โชคดีแซ่เฮียบค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
อาจารย์คะมุมไหนของบ้านที่เป็นมุมเกี่ยวกับความรักจะส่งเสริมเราเกี่ยวกับความรักคะอาจารย์
อยู่ที่ห้องนอนครับ
อืม
ห้องนอนเนี่ยต้องบอกว่าเอาผู้หญิงหรือผู้ชายก่อน
ค่ะ
โดยปกตินะครับว่าผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยโดนผู้ชายหลอกมากกว่า หรือผู้ชายถูกผู้หญิงหลอกมากกว่า
อืม
อ่าเรามาดูสถิตินะ ผู้หญิงในหนึ่งร้อยคนเกิดได้ผู้หญิงกี่คน
ค่ะ
และผู้ชายกี่คน
ใช่ผู้หญิงเยอะกว่า
ผู้หญิงเยอะกว่า แล้วผู้ชายเนี่ยสมมติว่าประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน ก็คือหนึ่งร้อยคนเนี่ยก็ประมาณ ยี่สิบ คน อีก แปดสิบ คนคือเป็นผู้หญิง ผู้ชาย ยี่สิบ คนเนี่ยเป็นผู้ชายสักกี่คน อ่าก็ต้องมาเจาะลึกอีก แล้วผู้ชาย
ยังจะมีเก้งกวาง
<laughs> นั่นก็คืออีกเรื่องนึงอีก สาเหตุเกิดจากอะไร บางคนก็ไม่เข้าใจว่า เอ๊ะ เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะตั้งแต่กำเนิดหรือเปล่า
ค่ะ
ตอนเล็กๆไม่เป็น ทำไมเพิ่งมาเป็นตอนโต สาเหตุจริงๆเนี่ยหลักของคนจีนเนี่ยถือว่าการนอนเนี่ยมีส่วนสำคัญที่จะเปลี่ยนว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
อืม
ถามว่าทำไมผู้หญิงสมัยเนี้ยมีเป็นผู้หญิงมั่นเยอะ เป็นสาเหตุอะไร เป็นเพราะอะไร ทำไมผู้หญิงสมัยเนี้ยทำงานเก่งกว่าผู้ชาย แล้วสมัยเนี้ยทำไมผู้ชายทำงาน
ค่ะ
ถอยหลังกว่าผู้หญิงเยอะ แล้วมีอยู่ยุคหนึ่งที่ผู้ชายที่นำ
ค่ะ
คือหลายๆอย่างเนี่ยบางสิ่งบางอย่างเราก็คิดว่าเป็นความบังเอิญ จริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์จะบอกนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างอาจารย์ถึงบอกเคยพูดหลายครั้งแล้วครับว่าทำไมหนังจีนเนี่ยทำไมผู้ชายที่ปลอมเป็นผู้หญิง ผู้หญิงปลอมเป็นผู้ชายก็เกิดจากในหนังจีน แล้วก็ดูว่าที่มาที่ไปจริงๆมันมีนานหรือมันมีมานานละแต่เพิ่งมายอมรับ
อืม
แต่ถามว่าเป็นเรื่องปกติไหมอาจารย์ถือว่าเป็นเรื่องปกติ แต่ถามว่าผิดไหมก็อยู่ที่มุมมองของแต่ละท่านว่าถ้าคิดว่าผิดมันก็ผิด คิดว่าถูกมันก็ถูก เราจะสรุปไม่ได้อันไหนถูกอันไหนผิด มันอยู่ที่ว่าเราชอบไง
ค่ะ
ชีวิตเราเป็นอย่างนี้ ชีวิตใครใครกำหนดอะถูกไหม เราดำเนินชีวิตของเราก็คืออยู่ที่ตัวเรา
ค่ะ อืม
ส่วนจะเปลี่ยนไปเราชอบหรือไม่ชอบอยู่ที่การกระทำของเรา บางคนเปลี่ยนเป็นอีกประเภทหนึ่งทำไมทำงานดีไม่เดือดร้อนสังคม ถูกไหมแต่บางคนที่เป็นผู้ชายจริงๆเป็นผู้หญิงจริงทำให้สังคมเดือดร้อนเป็นเพราะอะไร
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะมันมันมันขึ้นอยู่กับการยอมรับแล้วก็มันขึ้นอยู่กับความคิดของคนคนนั้นด้วยว่าเขาจะเป็นคนดีของสังคมหรือว่าจะทำตัวเป็นภาระของสังคม
ถูกไหม ใช่ คือหลักเนี่ยอยู่ที่ว่าหนึ่งเราต้องเป็นคนดีนะจะทำอะไรก็แล้วแต่ไม่เดือดร้อนใครอย่างนี้อาจารย์ว่า
ค่ะ
happy ละเราจะเป็นประเภทหนึ่งประเภทอะไรก็แล้วแต่มีความสุขอ่ะเราชอบอ่ะถูกไหมก็ไม่ได้เบียดเบียนใครก็ไม่ได้ไปขอใครอย่าไปสนใจนะหลักนี่คือต้องเข้าใจคำว่าฮวงจุ้ยคือธรรมชาติจะจัดอย่างไรให้ถูกหลักแค่นั้นเองวันนี้อาจารย์ถึงบอกว่าเอาผู้หญิงก่อนละกันซะส่วนใหญ่เนี่ยผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชาย
ค่ะใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
โดยปกตินะครับว่าหน้าบ้านเนี่ยจะเป็นทิศอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอย่างเช่นสมมติถ้าเป็นทิศเหนือหรือทิศตะวันออกอะไรก็แล้วแต่บางคนก็ไปเน้นทิศถ้าไปเน้นทิศเราก็จะเปลี่ยนประเภทอย่างเช่นหน้าบ้านหันทางทิศเหนือผู้ชายส่วนใหญ่ก็จะไม่นอนทางทิศตะวันตกก็จะไปนอนทางทิศตะวันออก
ใช่ใช่
ก็จะเป็นอีกประเภทหนึ่งแต่แล้วกลับกันผู้หญิงถ้าหน้าบ้านหันทางทิศใต้ ซ้ายมือเป็นทิศตะวันตกก็ไม่นอนอีกก็ไปนอนทางทิศด้านขวาเป็นทิศตะวันตกก็ไม่นอนก็ไปนอนทางซ้ายมือคือทิศตะวันออก
ก็ไม่นอนอีก คืออาจารย์กำลังจะบอกว่าตำแหน่งการนอนในบ้านก็มีส่วนทำให้คนเนี่ยเปลี่ยนเพศได้ผู้ชายอาจจะจากที่แทนจะชอบผู้หญิงอาจจะเป็นไปชอบผู้ชายด้วยกัน
ถูกต้อง
ผู้หญิงแทนที่จะชอบผู้ชายก็กลายเป็นชอบผู้หญิงด้วยกันได้
ใช่ แล้วโดยปกติอาจารย์วันนี้จะเสริมนะครับว่าการนอนที่ถูกหลักถูกต้องเนี่ยลูกเนี่ยควรจะนอนตรงจุดไหนโดนตำแหน่งไหนมันจะมีผลไหมมันมีผล
ค่ะ ลูกชายลูกลูกสาวก็มีเป็นยิบย่อยออกไปอีกใช่ไหมคะอาจารย์
มีผลเหมือนกันเลย ใช่โดยปกติถามว่าทำไมตำแหน่งในการนอนถึงมีผลสมมุติว่าลูกเนี่ยส่วนใหญ่ในหมู่บ้านนี่เขาจะทำหน้าบ้านซะใหญ่ก็จะให้พ่อแม่ไปนอนแล้วก็ลูกก็จะให้ไปนอนด้านหลังแล้วลูกเนี่ยไปนอนผิดตำแหน่งอย่างเช่นผู้ชายก็ไปนอนตำแหน่งผู้หญิง
ค่ะ ค่ะ ค่ะคือ
เราก็ต้องปล่อยเลยถามว่าไม่รู้เป็นเพราะเวรกรรมหรือเป็นเคราะห์กรรมจริงๆอาจารย์บอกว่าจริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยต้องตอบอย่างนึงว่าเราไม่รู้
ค่ะใช่
ถ้ารู้เราจะให้ลูกเป็นได้ยังไงถูกไหมเพราะเราไม่รู้ไงเพราะเราไม่รู้ก็ต้องปล่อยเลยตามเลย
แต่บางคนรู้แล้วก็ไม่เชื่อก็มีนะคะอาจารย์
ก็คืออันนี้ก็คือหลักเนี่ยของอาจารย์บอกให้เชื่อแต่ไม่ให้คุณงมงายไง
ค่ะ
มีเหตุมีผลให้คุณคุณก็ลองคิดว่าสมัยก่อนเรานอนห้องแบบนี้นอนหันศีรษะไปทิศนี้แล้วมันดีไหมแล้วเราเปลี่ยนห้องเปลี่ยนบ้านแล้วไปนอนอีกทิศหนึ่งแล้วเป็นยังไงไอ้ตรงจุดเนี้ยตัวเราตอบตัวเองได้บางคนบอกอาจารย์แล้วถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยควรจะนอนลักษณะอย่างไรดีถ้าเรายืนอยู่ในบ้านนะครับควรจะนอนทางขวามือของบ้านก็คือทางด้านจะเป็นทิศอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องสนใจ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แต่คนไทยนี่ก็ยังติดว่าการนอนทิศตะวันตกเนี่ยนอนไม่ได้
ใช่
ถือว่าคนตายเขานอนอาจารย์ย้ำนะครับ
ถือว่าเป็นทิศที่คนตายหันหัวแล้วก็เป็นมันก็เป็นทิศที่อ่าไม่ดีเพราะว่า
เขานอนกัน ไม่ถูกต้องไม่ถูกหลัก
มันชื่อมันทิศตะวันตกด้วยกลัวนอนแล้วดวงตกใช่ค่ะ
อ่าอะไรก็ตก ใช่ อาจารย์บอกนะครับว่าไม่ว่าคุณจะนอนทิศไหนคือเราตายทุกคนอยู่แล้วนะครับ
ใช่แล้วดวงจะตกมันก็ทุกคนเป็นหมดต่อให้นอนทิศเหนือเหนือยังไงถ้ามันจะตกมันก็ต้องตกดวง
ใช่ ใช่ ถูกต้องคือจริงๆแล้วเนี่ย บางสิ่งบางอย่างคนจีนเขาทำไมถึงเชื่อแล้วทำไมคนไทยเขาถึงถือเราลองมารวมกันไหมเชื่อมั่งถือมั่งดีไหมลองลองมาปรับเปลี่ยนดูว่าการนอนทางทิศตะวันตกแล้วนอนดูแล้วเป็นยังไงบ้างนะแล้วก็ลองเชื่อดูแล้วก็ลองถือดูอาจารย์ว่ามีหลายๆอย่างมารวมกันได้
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
นะบางสิ่งบางอย่างเชื่อได้บางสิ่งบางอย่างเราก็ถืออย่างนั้นดีไหม
ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าไม่ลองเราก็ไม่รู้
จะได้ ถูกต้องครับ
คนอื่นเขาลองก็บางทีคนอื่นเขาลองประสบความสำเร็จแต่เราลองอาจจะไม่ใช่หรือคนอื่นเขาลองแล้วไม่ประสบความสำเร็จแต่บางทีเราลองอาจจะประสบความสำเร็จได้มันต้องลองก่อนค่ะค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะเราจะมาพูดกันถึงในเรื่องของการจัดฮวงจุ้ยปรับเสริมความรักเริ่มกันแล้วนะคะในเรื่องของว่าผู้หญิงควรจะนอนตรงไหนในช่วงหน้าค่ะเราจะมาลงเจาะลึกรายละเอียดไม่ว่าจะคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายที่ยังโสดหรือว่ายังเป็นลูกสาวที่อยู่ที่บ้านลูกชายที่อยู่ที่บ้านอยากให้ลูกมีคู่หรือว่าคุณเองอยากมีคู่โทรมานะคะที่เบอร์
แต่เราลอง ถูกต้อง
ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ค่ะ ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ